สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาตอนคือเก่าหลังจากกินข้าวกับก้อยหมูนะครับก้อยย่างหมูแซ่บๆนะครับก็ขาดบ่ได้นะครับตบท้ายด้วยของหวานพี่น้องเพิ่นว่าบักม่วง นี่พี่น้องหน่วยหนึงมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวนิดนึงนะครับนี่ บักม่วงขายตึกเพิ่นว่านะครับบ่ฮู้ว่าจะหวานส่ำใดแต่ว่าชิมมื้อคืนนี่อุ๊ยหวานสุดยอดเลยนะครับ แบบหวานเลยนะครับรสเปรี้ยวบ่ค่อยมีนะครับเพิ่งได้ยินนะครับ เกิดมาพี่น้อง บักม่วงขายตึกเพิ่นว่าจักแม่นหรือบ่แม่นเนาะชื่อเพิ่นว่าน่ะนะครับ พี่น้อง ก็หลังจากกินข้าวแล้วเนาะครับเนาะก้อย ก้อยหมูย่างแซ่บๆมันก็มาตบท้ายด้วยของหวานเบิ่งครับเขาว่าผู้เฒ่าเด้มักของหวานเพิ่นว่า แต่ผมก็กินมาแต่น้อยแล้วครับบักม่วงบักม่วงน้อยบักม่วงอกล่องบักม่วงยัดบวกนะบักม่วงยัดบวกคือบักม่วงน้อยกินกับข้าวเหนียวนะครับกินมาแต่น้อยอยู่ก็ว่าเฒ่าก็บ่แม่น <laughs> นะครับ พี่น้องมาๆลองเบิ่งครับหวานบ่ อืม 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 โอ้หวานอีหลี อืม บ่มีรสชาติของความเปรี้ยว เน้นหวานนะครับ หวาน อืม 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 แบบหวานเลยครับ มื้อนี้มากินข้าวใต้ต้นไม้นะบ่จักเสียงนกพี่น้องข้างบน เสียงนกแหน่เสียงแมงวีเสียงแมงวันแหน่พี่น้องหลายๆของหวานนะครับข้าวเหนียว อืม อืม กินไปนำก็ไล่แมงวันไล่แมงหวี่นำครับ เทิงฮ้อนแหน่นิดนึง แต่ว่าก็มีลมมาเป็นช่วงๆ นะครับ เพราะแต่ความอยากถ่ายคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนได้ชมนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ หรือจะกินอยู่ในที่ทำงานก็ได้ครับ บางเทื่อก็กลับไปบ้านกินอยู่บ้านครับ แต่มื้อนี้ก็นั่งอยู่บนรถนะครับ อยู่หน้าที่ทำงาน ใต้ฮ่มไม้นะครับพี่น้อง ถ่ายคลิปวิดีโอ บ่ได้ถ่ายนานแล้วครับ ที่ทำงาน มื้อนี้กินข้าวเที่ยงอยู่ที่ทำงานนะครับ หวาน สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มากินข้าวใต้ต้นไม้ บ่จักเสียงนกเสียงกา เสียงแมงหวี่แมงวัน เสียงแมงสูดน้อยพี่น้อง ตอมหูตอมตานะครับ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอไปนำนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อใครมันเห็นบักม่วงอยากจั่งซี้นะครับ เห็นกับค่าเป็นการเจริญอาหารนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ผอ.โจนะครับ วีรศักดิ์ คนมักพระนะครับ จักสิเปลี่ยนชื่อว่าจั่งใดดี ว่าสิตัดออกว่า ผอ.โจ คนมักพระ หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง ขอคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าสิเอาชื่อจั่งใดดีเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็มาจบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ขอจบไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ของหวานมากินแซ่บๆ หวานๆ พี่น้องมื้อนี้